สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ในช่วงเซลพา test
เซลพาเท ส
วันนี้เราพาทุกคนไป test รถ Civic eHEV ค่ะ
อ่าใช่ค่ะ
แบบ feel เมาส์มอยเนาะโอเค
อ่า มามอยสาวๆผู้ใช้งานอะไรอย่างนี้นะ
เออ
ใช่
ไปกันเลย
ไปกันเลยค่ะ
ไปกันเลย
อยู่กับเซลฟองนะ
LED นะจ๊ะ
เจอฟองค่ะ
คะเซลการ์ตูนแล้วก็
พี่เน่ค่ะ
พีเน่นะ
ใช
ใช
คะ เห็นว่า
่
่
Civic eHEV เนี่ย รอนานเวอร์
ก็คือแบบนี้
อืม
โรงงานเนี่ยข่าววงในเลยนะ อันเนี้ยทุกคนคือเขาแจ้งมาว่าเหมือนอะไหล่มันชิ้นส่วนอะไหล่ part อะไหล่มันขาดไปในบางชิ้น
อืมอืมอืม อืมอืม
ซึ่งทำให้การผลิตเนี่ยมันไม่สมแบบไม่สามารถผลิตออกมาได้นะ เพราะมันขาดไงคะ
อืม โอ้
แต่ว่า
ก็จริงแหละ
คิวยาวมากนะ ตอนเนี้ยทุกคน
ว้าว เออคิวจองเยอะมากนะความสยบคือยอมรออ่ะ
เยอะมาก
อย่า
ของมันดี
ยอมค่ะ เพราะว่าของมันดีนะเงียบมากก็คือ
เงียบมากเลยเจเจ
อืม
สตาร์ทแล้วนะ แต่ว่าไม่ได้ยินเสียงเลยนะทุกคนลูกค้าเวลาพาลูกค้าไป
ใช่
test เงี้ย
ขับ
อืม
ลูกค้าก็คือแบบ
ยังไงเหมือนลอยอะ
คืองง
พี่สตาร์ทแล้วเหรอคะพี่เน่อ่ะพี่บอกว่าใช่ค่ะดูที่ไฟได้เลยจ้า เพราะว่าไฟมันขึ้นแล้วนี่คือสตาร์ทเรียบร้อยนะคะ
อืม ใช่ แอร์หนาวจังเลยอ่ะ
แต่ว่ายอดจองก็ดีนะ
หุย
อืมอืม
ใช่ไหมตอนเนี้ย
ยอดจองดีมากคือตอนนี้แบบแล้วเรารถเริ่มมาแล้วอะค่ะ
อ่า
ใช
ใช่เราก็เริ่
รถมัน
่
มทยอย
เริ่มมาแล้วด้วย
ทยอยให้กับลูกค้าที่จองแล้วใช่
เริ่มทยอยเข้าละตามคิว
ใคร
ใช่
แล้วตอนเนี้ย
ที่จองเอาไว้ในช่วงแรก
อืม
ๆ ก็จะได้ลดนะทุกคน
อืม
ใช
ใครที่ไม่จองไว้แล้วจะมารอรถหลุดเนี้ยมันยาก
่
ยากมาก
บอกเลย เพราะว่า
โอ้ยเจเจ
ใช่
ลูกค้าเขาก็จะจองกันไว้
มันเหยียบ
ใช่
ยาวเลยใช่ค่
เจเจมันเหยียบดีมาก
นี่
ะ
เลยอะ
เหยียบดีมากเลย
แต่
แล้วไหนเขาบอกว่า
ว่า
Civic eHEV มีระบบฮีเตอร์ ตอนนี้ฉันหนาวเออ
อ้าวหนาวเหรอ sorry
ฉันหนาวค่ะ
ใช่หนาวแล้วค่ะ
ไปเลยค่ะสามสิบเอ็ดองศาค่ะอุ่นหรือยัง
อืม
ก็ทำยังไงนะ
คะ
เราก็แค่หมุน
สาวมัน
เราก็แค่หมุนขึ้นไป
เลยเนาะ
อืมอืม
นั่นแหละ จน
ก็คือหมุนให้สุดไปเลยใช่
หมุนให้สุดอ๋
ใช่สุดไปเลย
ไหม
อ
มันก็จะกลายเป็นฮีตเตอร์ให้ช่วงนี้
อ๋อแค่นี้ก็เป็น
ฮีเตอร์
ก็อากาศหนาวๆเนาะใช
ฮีตเตอร์ได้แล้วเออ อันเลิศเวลาพี่ไปเที่ยวดอยอะไรอย่างงี้ถ้าพี่
่ อ่ะ
ใช่
หนาวพี่ก็ขึ้นมารถเลยนะแล้วก็
อ่ะไปดูบนรถกันไปเลยสิคะ
ขึ้นมาอืมเออเออ
ใช่ได้นะ ก็แคมป์ไปได้เลยเออพับเบาะได้ด้วยจ้า
พับเบาะได้ด้วยตัวนี้อืม
เออ
ครบองค์อยู่นะ บ้างมีกล้องหลัง
อืม
อ่
ใช่ไหมคันนี้
กล้องหลังใช่
า
มีกล้องหลัง
Honda Sensing ใดๆมาครบหมดนะคะ
แล้วก็มีกล้องข้าง Honda Sensing ครบเลย
นี่หนูบอกเลยหนูเคยลองใช้แล้ว Adaptive Cruise Control อะ
เออ ตอนนี้เริ่มร้อนละสาว
เป็นไง
เราอยู่กรุงเทพเนาะ
โอเค
เราอยู่กรุงเทพ
อ่ะ หมุนกลับค่ะ หมุนกลับมาเลย
เอาหมุนกลับมา
หมุนกลับไปค่ะ
เออนี่ไง
เลย
ที่ต่ำกว่า
อ๋อ แค่นี้เอง
อ๋อ
25 นะคะ
เออเออเออ
ก็จะกลายเป็นแอร์ปกติ Adaptive Cruise คือดีมากเจเจ เวลาขับรถทางไกลอ่ะ
อืมอืม อืมอืม
คือตั้งไว้เลยจะขับเท่าไหร่อ่ะแล้วเวลาเรา
ค่ะ
อืม
รถติดนางก็จะเบารถจนถึงศูนย์นั่นแหละ
อ่า
อืมก็คือตามคันหน้าให้เราได้เลย
ไม่ต้องกลัวชน ใช่มัน
เก๋
แล้วมันก็ห่าง
ก็จะตามรถคันหน้าไปเลย
มันเลือกความห่างได้อีกด้วยนะน้อง
อืม
อย่าใช่แล้ว
ฟอง เพราะว่าพี่เคยลองเนี่ย ถึงแม้ว่าเราเลือกแบบใกล้สุดแล้วนะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ก็ยังแบบมันก็ยังห่างอยู่นะทุกคน
ใช่
คือไม่ต้องกังวลว่าแบบเลือก
เออเออเออ
ใช่
ใกล้สุดแล้วมันจะใกล้ไปไหม
คือ
อ่
อะไรเงี้ยไม่ต้องกังวล
อย่างสมมติแบบ
า
เลย
ขับบนถนนอะเออนางก็จะห่างพอดีเว้ยแต่ว่าพอสมมติว่าช่วงรถติดอะนางก็เบรกแต่แถวแบบท้ายตูดรถพอดีอะ
อือฮึ ค่ะ เขาทำมา
อืม
เออ
ดีนะ
ใช่ เลิศมากอันเนี้ยยอม
ไว้เดี๋ยวใครซื้อไปแล้วก็ต้องไปลองเล่นกันด้วยนะทุกคน
ใช่ใช
แต่ว่าค่อยๆศึกษาค่อยๆลองเปิดใช้งานนะ
จ่ริง
ใช่
อันนี้งานนะ
คือสมัยก่อนอ่ะมันเป็น cruise control ปกติใช่ปะ
อืม
อ่า มันไม่มี adaptive ใช
เราต้องคอยเราต้องคอยเบรก่เองไง
เออเออเออใช่ใช่แก
เวลาเข้าโค้งอะไรเงี้ยมันก็อันตรายใช่ไหม แต่พอเป็น
อืม
adaptive ปุ๊บอะจะมีรถคันข้างหน้าอะไรใดๆอะ
อืม
อืม
นางก็เบรกของนาง
ก็คือแปรผัน
เบรกให้เลย
เฉยเลย
ให้เลย
เออ
อะใช
ตามความเร็วคันข้างหน้า
่ ใช่
เออเลิ
อ่า เลิศไป
เราก็ไม่ต้องคอย
ศเลิศไป
อีก
กังวลละ
อีก
ล็อกปุ๊บก็คือเอาง่ายๆนะ มันแทบจะเป็น autopilot แล้ว
อืมอืม
อย่า
อ่
อืม
ก็คือเปิดล็อกความเร็วไปได้เลย
ในลงในเลนใดๆ ใช
อืม
จ้ะ
่ แล้วก็รถก็ไม่ออกนอกเลนด้วย
อืม
อืม
หยุดรถให้ควบคุมรถให้อยู่ในเลนก็มีให้
อืมเปิดไฟ
ใช่
เตือน
สูง
แล้ว
การชนก็มีให้
อัตโนมัติด้วยใช
เปิดไฟ่สูงไฟต่ำอโนอัตโนมัติหมดเลย
เปิดไฟสูงอัตโนมัติ
ครบถ้วน
เออ
ใครใดๆชอบเล่นโทรศัพท์นะ มีระบบเตือนเวลารถคันข้างหน้าออกตัว
เตือน
เออ อันนี้ดีนะ
ด้วย
อันนี้ดี
อันนี้คือใช้บ่อยมากนะอัน
อันนี้ดี
ใช
เนี้ย
่
ใช่ อันนี้คือดี
ก้มหน้าไปนิดนึงอ่ะไปแล้ว
ใช่
อ่ะมีเสียง
เออ
อืม
เตือนมันก็โอเคไง เราก็แบบ
ไม่ต้องรอเสียงแตรจากคันข้างหลังเนาะ
ใช
เอ่อ
ถูกต้อง
โอเค เลิศเลยราคานี้อยู่ที่เท่าไหร่นะคะ เริ่มต้น
หนึ่งหนึ่งห้าเก้าตัว EL พัดนะ
อืม
อ่า
คะ ถ้าเป็นตัวท็อปก็หนึ่งสองห้าเก้า
อื
ใช่
ใช่ปะวะ
ม
ค่ะ
ใช่
ใช่แหละ
ถูกต้องถ้าสีขาวก็เพิ่มหนึ่งหมื่นก็เป็นหนึ่งสองหกเก้า
อืม
ยา
ก็ใครที่สนใจ Civic HEV ตอนนี้ก็รอไม่นานแล้วนะเริ่มทยอยส่งมอบแล้วค่ะ
ใช่ เผลอๆนะ บางสาขาของเรามีแบบว่าจองปุ๊บ
อืม
รับ
บ่อย
รับปั๊บ
ภายในหนึ่งถึงสองเดือน
เลย
อืม
อะไรอย่างงี้ด้วยนะทุกคนก็
ใช่
ต้องลองสอบถามดู เพราะว่าโควต้ารถแต่ละสาขาเนี่ย
อืม
ก็อาจจะแตกต่างกันนิดหน่อย ก็ลองทักกันมาสอบถามกันได้เลยนะคะ
ใช
ค่ะช่วงเซลล์พาเทสนะคะ
่
ก็ใครสนใจทักมาเลย
ครั้งหน้าใครอยากให้ไปนั่งรุ่นไหนก็บอกมาได้เลยนะทุกคน
เออ โอเค บ๊ายบาย